พี่น้องเราชาวภาคพื้นฝั่งแม่น้ำโขง จะเป็นมุกดาหารจะเป็นทางแขวงสะหวันนะเขตในการประกอบพิธีต่างๆนั้นโดยเฉพาะการประกอบพิธีที่เป็นมงคลเราก็จะมีการเริ่มบายศรีสู่ขวัญ
เอออยู่เปล่าโบกอยู่ป่ายนะ
การเย็บพานบายศรีนั้นก็ขึ้นอยู่กับช่างที่คิดค้นออกมาถ่ายทอดออกมาเป็นรูปแบบที่เห็นอยู่ในขณะก็คือพานบายศรีมีทั้งหมดเก้าชั้นด้วยกันนะครับ
โบตอนแรก
วันนี้วันสิบขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือวันออกพรรษานะครับ
โอ้โห
อ่านาโปโคกสุวรรณผ่านไปเสร็จแล้วนะครับจะเป็นทางคุ้มศรีสุมัง
อ่ะ หน้าโปโคกสุวรรณ
ทางคุ้มศรีสุมังต่อเลยครับ
เบิ่งคนซื้อป่ายขึ้นรอเลยพอ
คุ้มศรีสุมังเห็นไหมครับ ศรีสุมังนี่มาเดี่ยวเดี่ยวโดดโดดก็คือทาง
ขอถ่ายไว้ถ่ายไว้
ส่วนพิธีสุมัง เพื่อที่จะได้ไป เป็นประเพณีของเราชาวมุกดาหารสวรรณเขตในช่วงงานกิจกรรมออกพรรษาก็จะไปทำเครื่องบวงสรวง สักการะ